ท่ามกลางกระแสของปิกอัพโมเดลใหม่อย่าง Next Gen Ranger ที่ต้องบอกว่ามีเสียงตอบรับจากลูกค้าชาวไทยเป็นอย่างดี และตอนนี้ก็มีการส่งมอบรถกันแล้วนะครับ รถปิกอัพจากญี่ปุ่นที่เงียบมานาน อย่างเจ้า Nissan Navara คงจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะครับ เตรียมส่งกระบะ Navara ใหม่ล่าสุด พร้อมปล่อยวิดีโอทีเซอร์ออกมาแล้ว แม้ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลในการเปิดตัวรุ่นใหม่ ว่าจะแตกต่างจากรุ่นเดิมมากน้อยแค่ไหน รวมถึงทีเซอร์ดังกล่าว ก็ไม่พบการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด นอกจากแอคชั่นของรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ เป็นไปได้ว่าอาจจะเพิ่มออปชั่นใหม่เข้ามา เพื่อให้สามารถแข่งขันกับค่ายอื่นได้มากขึ้น โดยการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทย จะมีขึ้นวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ติดตามการอัปเดตได้ที่นี่เช่นเดิม